สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้จะมานึ่งปลานึ่งปลานิลครับ ตั้งน้ำนะครับ ตั้งน้ำด้านล่าง ก็จะใส่ใบหม่อนนะครับ เพื่อที่จะให้กลิ่นไอของใบหม่อน ขึ้นไปสู่ตัวปลาอย่างหอมหวนครับ นึ่งปลานะครับ อ่ะนะครับ ตั้งซึงเข้าไปนะครับผม ต่อมาเราก็จะใส่ผักนะครับ ใส่ผักนะครับ ใส่ผักเข้าไปก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักกวางตุ้ง หรือว่าดอกแคนะครับ ผักรองก่อน วันนี้เราจะใส่ผักกระแยงด้วยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ผักขะแยงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ หอมนะครับ เราแช่น้ำไว้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ทีนี้เราจะมาลองพื้นกับสมุนไพรนะครับ ก็จะมีตะไคร้แล้วก็ขิงนะครับ ลองพื้นด้วยสมุนไพรของเราเดี๋ยวเราจะเอาปลามาลองอีกทีหนึ่ง มาวางตั้งรองอ่านะครับนี่นะครับ ขิงนะครับ สมุนไพรดับคาวได้ดีครับ ขิงนะครับอ่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นใบมะกรูดนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ นี่เราก็จะเอาปลามาใส่นะครับ ก็จะใส่ปลานิลเราจะเอาด้านหัวนึ่งก่อนนะครับ วางเลยนะครับ กลิ่นหอม น่าทานครับ ไม่ต้องกลัวครับอ่าเราจะนึ่งส่วนหัวก่อน อันนี้เราก็จะเอาไว้ทำทานอีกต่อไปครับ ทำกินนะครับ อืมต่อไปนะครับ แช่ตู้ไว้นะครับก็เป็นอันว่าปิดฝารอสุกครับผมอ่านะครับ เดี๋ยวก็หอมหวนชวนรับประทานครับ